สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมอ้วนทรงพลเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับหรือว่า สี่โมงเย็นนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็มีทุนมา ห้าร้อย บาทนะครับฝั่งขวามือตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเป็นสูตร คิว หนึ่ง สอง สาม นะครับที่ผมใช้เล่นอยู่ประจำนะครับผมนะส่วนวิธีใช้นั้นคลิปอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในวิธีใช้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทำกำไรในทุนห้าร้อยนะครับมาดูกันว่าจะบวกมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าที่ ซี ที แปดห้า ก่อนกันแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเข้าที่สูตรกันแล้วกันนะครับตอนนี้ฮะเปอร์เซ็นต์ของสูตรนะครับผมเราจะมาดูห้องที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดกันแล้วกันนะครับฝั่งขวามือตรงนี้นะฮะห้องนี้ หกสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าสวยเลยนะครับ โอเคผมเข้าห้องนี้เลยแล้วกันนะครับ ซี ที ศูนย์ สาม นะครับผมนะ แล้วก็มาเข้าที่ หน้าเว็บนะครับผมเดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ
Welcome to Baccarat. You are on.
โอเคมานะครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับตารางของสูตรห้องนี้นะถือว่าสวยเหมือนกันนะนะครับผมสีแดงจะทบไม่เกินสามไม้นะสำหรับห้องนี้นะครับ สีเขียวนั้นบวกติดต่อกันเยอะสุดก็คือหกไม้นะครับมานะฮะเรามาทำกำไรกันวันนี้นะครับผมนะ มาครับโอ้โหตานี้ป๊อกเก้าที่สีแดงครับทุกคนฮะ สูตรจะบอกให้เราไปที่สีอะไรนะครับตานี้ฮะ สูตรบอกให้ไปที่ player นะฮะหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมจะเดินเงินไม้ละหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับไม้นี้ไปที่สีน้ำเงินเลยฮะ นะครับผมลงไปที่เรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับผมจะเดินเงินอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับห้าร้อยก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะฮะผมจะลงไปเลยนะครับผมนะ มาครับมาลุ้นกันสำหรับไม้นี้นะฮะขอให้บวกกันแล้วกันนะหมวยฮะวันนี้ผมขอทำกำไรสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับพอได้หาค่าเบียร์เย็นนี้นะครับเปิดมาสวยๆครับมา โอ้โหเราแต้มเดียวครับทุกคนฮะ โอ้ฝั่งสีแดงสี่แต้มฮะโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการเดินเงินของผมด้วยนะครับสำหรับตาต่อไปฮะผมจะเดินเงินทบนะครับผมเป็นวิธีการเดินเงินแบบมาจิงเกลนะที่ทุกคนก็พอจะทราบกันอยู่นะครับมาตานี้สื่อบอกให้ไปที่ banker นะครับไม้นี้ผมลงไปเลยฮะสองร้อยบาทนะครับที่สีแดงนะครับไป นะฮะผมขอตั้งเป้าหมายสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันนะครับทุนห้าร้อยขอบวกสักห้าร้อยนะครับผมนะ อ่าหนึ่งเท่าของเงินทุนนั่นเองนะครับถือว่าเยอะนะนะครับในความเป็นจริงเยอะมากเลยนะผมไม่แนะนำนะครับเราควรตั้งเป้าสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับผมทุนห้าร้อยนะบวกสักหนึ่งร้อยก็น่าจะโอเคนะครับใครทุนมากก็มีโอกาสทำกำไรได้เยอะนะครับไม้นี้เปิดมาสองโค้งสวยฮะ โอ้โหเราสามแต้มขอโค้งอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสำหรับไม้นี้ฮะบวกมาคืนแล้วนะครับสำหรับเงินทบของเรานะครับดอกนี้ฮะสวยงามครับผมนะ นะครับผมบอกแล้วนะฮะทบไม่น่าเกินสามไม้นะครับเพราะว่าสถิติมันไม่เกินสามไม้อยู่แล้วนะครับมาไม้ต่อไปครับสูตรบอกให้ดันต่อที่สีแดงนะครับไม้นี้ผมกลับมาเดินเงินที่หนึ่งร้อยบาทนะฮะไปที่สีแดงเลยครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับใจเย็นๆนะฮะ ข้อดีของการตั้งเป้าหมายก็คือเราจะเล่นแบบไม่บานปลายนะครับผมจะอยู่ในงบที่เราตั้งไว้นะครับไม่ว่าจะลบหรือว่าจะบวกนะครับก็ให้มันอยู่ในงบแค่นี้นะครับผมเราควรมีวินัยกับตัวเองนะครับมาดอกนี้ขอสวยๆแล้วกันนะฮะ เปิดมาครับ สามแต้มที่สีน้ำเงินฮะ เราป๊อกแปดครับผมสวยงามฮะสำหรับไม้นี้ครับบวกมาเป็นไม้ที่สองแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะตอนนี้ก็อยู่ที่หกร้อยแปดสิบหกบาทนะครับเราได้กำไรมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ยังไม่พอนะครับมาไม้ต่อไปครับไปที่สีแดงต่อครับไม้นี้ฮะไป นะครับผมค่อยๆเล่นไปนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับผมนะ ดูสูตรไปด้วยนะครับเล่นไปใจเย็นๆนะครับผมนะ เราไม่ได้รีบไปไหนอยู่แล้วนะครับเพราะเราทำกำไรจากตรงนี้เป็นหลักนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ เป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะเล่นเวลาว่างก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้าตลอดทั้งวันเลยนะฮะหกแต้มที่สีน้ำเงินครับไม้เนี้ย สวยครับเราป๊อกแปลกแล้วครับตอนนี้บวกมาสามไม้แล้วนะฮะตอนนี้ยอดอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะฮะกำไรมาแล้วสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับสวยงามเลยนะฮะอ่ะนะครับไม้ต่อไปครับสูตรบอกให้ไปที่ banker ต่อนะครับผมไป banker ก็แล้วกันนะ ไม้นี้ไป banker หนึ่งร้อยนะครับผมนะอาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะอาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับอาจจะได้กำไรมาสักสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยผมก็อาจจะพอแล้วนะครับถ้าไม้นี้บวกนะฮะผมอาจจะพอเลยนะครับ อยู่ที่ความพอใจของเราด้วยนะครับผมนะมานะฮะไม้นี้ขอสวยๆครับอย่าลบนะ สวยครับสองกงฮะ เราป๊อกแปดอีกแล้วครับผมบวกมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ฮะบวกมาสี่ไม้ติดแล้วนะครับถือว่าสวยงามมากเลยนะครับยอดตัดมาที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกครับกำไรอยู่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ อืม พอดีไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นปลายมันก็แล้วกันเนาะนะครับไปที่ banker ไปห้าสิบบาทนะครับอย่างน้อยก็ให้ได้กำไรอยู่ที่ สามร้อยก็แล้วกันนะครับผมนะวันนี้อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแล้วนะครับนี่คือข้อดีของการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะครับยับยั้งชั่งใจนะค่อนข้างที่จะเป็นเทคนิคที่ดีเลยนะครับผมนะมาไม้นี้ขอสวยๆครับหมวยฮะ มา เปิดมาเลยฮะ สวยครับสองกงฮะ เราสามแต้มขอกงอีกใบไป สวยดีนะครับกงสามใบนะเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเอ้ยกงเหมือนกันนะครับดอกนี้ฮะเสมอศูนย์ศูนย์นะครับเย็ดเป็ดนะครับโอ้โห ผมลอยลำแล้วเมื่อกี้นะครับเอาไปห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับไม้นี้ที่สีน้ำเงินแล้วกันตามสูตรบอกนะครับผมจะเล่นตามสูตรอย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้โห ไม้เมื่อกี้นะครับเนี่ยนะถือว่ามันดวงดีนะฮะยี่หมวยนะครับถือว่ามึงดวงดีนะนะครับไม่งั้นโดนผมล่อไปแล้วนะครับผมนะมานะฮะตอนนี้สีเขียวติดต่อกันมาแล้วสี่ตานะสำหรับสูตรของเรานะครับผมนะใครอยากได้สูตรตัวนี้อย่าลืมนะครับแอดไลน์ข้างล่างเข้ามาได้เลยนะครับรับไปฟรีเลยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเปิดมาเจ็ดแต้มสวยฮะ สามแต้มดี โอเคครับไม้นี้เราบวกมาอีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้บวกกันมาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม้นะครับบวกห้าไม้นะครับลบหนึ่งไม้ถือว่าโอเคนะนะครับตอนนี้กำไรอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบหกบาทผมพอแล้วกันนะผมขออนุญาตพอแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนะถือว่าผมได้ทำกำไรแล้วสำหรับวันนี้สำหรับสูตร คิว หนึ่ง สอง สามนะครับทำกำไรได้ทุกวันนะใครอยากได้อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวผมขอไปถอนเงินก่อนแล้วกันนะ นะครับมา เห็นไหมครับทุนห้าร้อยนะเดี๋ยวขอรีหน้าเว็บแป๊บหนึ่งโอเคนะครับผมมาเป็นเก้าร้อยยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวผมขอถอนเลยแล้วกันเนาะข้อดีของเว็บนี้ก็มีนะครับก็คือเอ่อเราสามารถเลือกถอนได้เองนะครับสมมุติว่านะฮะเรามีทุนมาห้าร้อยเราบวกมาสี่ร้อยยี่สิบหกแบบนี้นะครับเราสามารถถอนกำไรได้ก็ สามารถถอนกำไรได้นะครับก็คือถอนแค่สี่ร้อยยี่สิบหกบาทนะครับแล้วเหลือห้าร้อยไว้เล่นต่อหรือว่าจะถอนแปดร้อยเหลือไว้เล่นอีกสักร้อยกว่าบาท เผื่อติดลมก็ยังได้เลยนะแต่วันนี้ผมขอถอนหมดเลยก็แล้วกันนะครับมานะถอนเลยฮะ โอเคนะครับเงินเข้าบัญชีไปที่เรียบร้อยสำหรับตอนนี้นะครับผมพอแล้ววันนี้นะครับได้กำไรสบายใจเฉิมนะไว้กินเบียร์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะใครอยากได้อย่าลืมแอดไลน์เข้ามารับไปเลยฟรีๆนะครับผมนะพร้อมกับเข้ากลุ่มนำเล่นกลุ่มเทคนิคนะครับใครอยากได้ก็แอดไลน์เข้ามาเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ